อันนี้แนะนำเลยนะครับ เกม กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะเดิน เดี๋ยวเรามาดูระบบมากัน ว่ากดโดดไหมหนึ่ง ถ้า กดเลื่อน เลื่อน แล้วถ้า เฮ้ยเดินไปมันก็ระบบให้ แล้วถ้าเดินไปแล้ววิ่งอ่ะปึ๊บ มันจะระบบสองต่อปะ เฮ้ยกระโดดสองจังหวะ ได้นี่ว่าไป อันนี้คืออ๋อเดินแบบนี้ ไปลองดู แนะนำนะครับเกมนี้แบบที่น่าเล่นแบบ เอาไว้เล่น ยามว่างๆเบื่อๆฆ่าเวลา แบบว่า เนี่ยแล้วก็มีมุมขวาบนเป็นจุด checkpoint ครับว่าเราถึง ตรงไหนแล้ว อ่ะแต่มันติดจะมีโฆษณาหน่อย เราลองแตะแตะอึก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  เดี๋ยวแตะเลย หนึ่ง มันจะได้ระดับไหนอ่ะ เดี๋ยวดู โคตรสูงอ่ะโคตรสูงอ่ะ ดู เหมือนผจญภัยไปเรื่อยๆอ่ะ จุดสูงสุดเท่าไหร่อ่ะ ลอง เดินเดินเดินเนี่ยครับถ้าสนใจก็โหลดมาเล่นได้ฮะ นี่ครับผมเกมมือถือน่าเล่นอีกเกมนึงเดี๋ยวถ้ามีเกมน่าสนใจเดี๋ยวจะมาบอกว่าเกมไหนครับผม โดดลาแล้วครับผม เนี่ยก็มาจุดเริ่มต้น ถ้าไม่อยากจุดเริ่มต้นก็แต่จะมีโฆษณาหน่อยแต่ละอย่างครับผม เรื่องราวดีๆเยอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามนะครับ